เรียกเอิญอาร์ตเร็วๆเอาเอาขึ้นนั่งขึ้นนั่งตรงนี้เร็วๆขึ้นนั่งตรงนี้ค่ะ ขึ้นนั่งเลยค่ะ นี่ขึ้นตรงนี้ค่ะ ขึ้นตรงนี้ เรียกอาร์ตค่ะ เอิญอาร์ตเร็วอาร์ต เร็วเถิน
ป้า
เร็วเร็ว เอิญอาร์ตเร็วเร็วเร็ว หิวข้าวแล้ว เอิญเร็ว มันคืออะไร มันคือ มันคืออะไรคะ อาร์ตแล้วไป เอิญอาร์ตเถอะ หนูอย่าดื้อนะคะ วันนี้หนูอย่าซนนะคะ เข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมคะ โอเคไหมคะ โอเค เออ ตกลงนะ ตกลงนะคะ โอเคนะคะ โอเคนะคะ เรียกอาร์ตเร็ว อาร์ต นะ มาเถิน หิวข้าวแล้ว อะไรคะ เอาไฟมันออกตรงไหนคะ เออ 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 เสร็จยังคะเสร็จยังคะ โอ้ย นั่นนั่นมาแล้วขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปมาแล้วมาแล้ว โอ้ยผู้ใดเอาแนวกิมหูให้ลูก ไม่ไม่ไปด้วยกันไปด้วยกัน ไปด้วยกันเอาทิ้งเอาทิ้งค่ะมันจะแย่หูขึ้นรถค่ะ ขึ้นรถค่ะ ขึ้นรถค่ะ ไปด้วยกันค่ะ ขึ้นค่ะ รองเท้าอยู่ไหนคะ เรียกอาร์ตอาร์ตมายังอาร์ตเสร็จยังคะ อ้าวยิ้มหวานยิ้มหวานหน่อยค่ะ ป้าป้ายุป้าป้ายังไม่มาเลยค่ะ เออเออเออเดี๋ยวลุงขึ้นไปจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้นไปให้พี่ดังหนาก่อนก็ได้ แล้วค่อยอัน ไลฟ์สดอยู่ ไปไปลุงก็ขึ้นไป เออกระเป๋ากันละรองเท้าตัวนั้นกระเป๋าจังใด
อ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่จ้า อีหลาอยู่หันละลูก
แม่จะขึ้นทางคุณไหม
เดี๋ยวยายกำลังขึ้นนะ เอานั่นเด้
เดี๋ยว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 ย้ายขึ้นมาแล้ว
โอ้ยยายมาแล้วยายมาแล้ว
พี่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 อยู่ฟังพี่
ยายมาแล้วโอ้นั่นยายมาแล้วยายมาแล้วนี่ อาจา อาจา
อาเด
คนนั้นเด้นั่นเด้ขนม
เอาพ่อพ่อว่าอยู่เตี่ย
บ่แล้วไปอันเอารถไปเข้าศูนย์มั้ง
ฮะ
เรารถไปเข้าศูนย์บ่
ฮะ
บ่เห็นรถ
พ่อยังอยากไปไหม
เจ้าถามข่อยว่าอีหยังเกาะ
อาร์ตไหมไปไหน
เราบ่ทันได้ลงมาแล้วเข้าห้องน้ำอยู่มั้ง
ยายจะ